สวัสดีครับพี่น้องชาวจุฬาที่รักทุกท่าน ตามที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามหาวิทยาลัยได้มีประกาศปิดที่ทำการชั่วคราว ตามประกาศของกรุงเทพมหานคร และประกาศเรื่องการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร โดยให้ปิดสถานศึกษาทุกระดับชั้นจนถึงวันที่31พฤษภาคม 2563 ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเฝ้าดูสถานการณ์ครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้การดำเนินงานของ Chulalongkorn University เป็นไปด้วยความเรียบร้อย พร้อมทั้งลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด -19 และเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจในการเดินทางเข้าพื้นที่ของพวกเรานะครับที่จะเข้ามาปฏิบัติงาน มหาวิทยาลัยจึงได้เตรียมระบบการตรวจคัดกรองออนไลน์สำหรับบุคลากรทุกราย หากท่านมีความเสี่ยงตามเงื่อนไขที่กำหนด สามารถเข้ารับการตรวจสารคัดหลั่งหลังโพรงจมูกและคอหอย ด้วยวิธี RT-PCR และตรวจเลือดด้วย Chula Baiya Strip Test ณ ศูนย์บริการสุขภาพแห่ง Chulalongkorn University โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ มหาวิทยาลัยใคร่ขอความร่วมมือจากทุกท่านในการลงทะเบียนเพื่อคัดกรองโควิด -19 ผ่านทางออนไลน์ โดยจะส่งบันทึกข้อความเรียนให้ทราบในรายละเอียดต่อไปครับ